เหตุผลที่พรรคเพื่อไทยต้องการรักษาอำนาจให้ยาวนาน เพราะ ถ้ายุบสภาได้เขารักษาการค่ะ เขารักษาการยาวนาน แล้วถ้ากกต.จัดเลือกตั้งไม่ได้ก็รักษาการยาวไปเรื่อย เพราะอะไร เพราะคุณทักษิณคดีวันที่ 9 เห็นไหมคะวันที่ 9 กันยาจะออกหมู่หรือจ่าจะรอดจะร่วง แล้วก็ คนก็พนันกันทั่วประเทศทั่วโลกด้วยนะ ว่า ร่วงแน่ นะคะแล้วยังมีคนติดคุกเพิ่มตรงนี้ นอกจากคดี 9 กันยาชั้น 14 ของคุณทักษิณยังมีคดีอาญาของอุ๊งอิ๊งอีก 5 คดี ล่าสุด 3 คนแม่ลูกศาลรับแล้วนะคะ มีคนยื่นเรื่องแล้วศาลรับแล้วคือเรื่องของหุ้นกับภาษี 3 คนแม่ลูกนะอีก นะคะตอนแรกศาลไม่รับแล้วคราวนี้รับแล้ว นะคะแล้วยังมีคดีอีกเพียบเลยนะคะอย่างที่ดิฉันพูดที่เวทีที่อนุสาวรีย์ว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยถึงกาลอวสานแล้วเพราะวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งของคนพรรคเพื่อไทยแตกออกไปไปจับมือกับพรรคสีน้ำเงินแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไทยเนี่ยเขาแตกแน่แล้วถามว่าจะแตกอะไรได้อีกก็คือ พรรคเพื่อไทยเนี่ย มีนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคนี้เนี่ย6 คน นะคะที่โดนศาลตัดสิน และล่าสุดคือคนที่6คือ อุ๊งอิ๊ง นะคะเริ่มตั้งแต่คุณทักษิณนายกรัฐมนตรีคนที่23แล้วเขาสองสมัย23 24พอ25คือคุณสมัคร ใช่ไหมคะคุณสมัครตายจำได้ใช่ไหมคุณสมัคร เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวมาก แล้วก็มาคุณสมชายที่เจอ อิทธิฤทธิ์ของพลเมืองชั้นหนึ่งอย่างพวกเราเข้าทำเนียบไม่ได้แม้แต่วันเดียวนะคะคนที่3แล้วก็มาคนที่4คือยิ่งลักษณ์เห็นไหมคะยิ่งลักษณ์เป็นนายกคนที่28แล้วก็มาแต่ตอนนี้ก็เล่ร่อนอยู่ข้างนอกแล้วก็คงจะไม่ได้กลับเข้ามาเพราะฉะนั้นเขาพยายามที่จะกุมอำนาจให้ได้เพื่อจะเอาน้อง กลับเข้ามาแล้วก็มาคนที่30คือคุณ เศรษฐา กับ31คืออุ๊งอิ๊งเจอข้อหาฉกรรจ์นะคะที่ติดตัวไปตลอดชีวิตนั่นคือเป็น ผู้นำที่ไร้คุณธรรมไร้จริยธรรม ก็ทำให้เรียกว่าหมดทางการเมืองนะคะอันนี้แหละค่ะเขาต้องพยายามที่จะรักษาอำนาจไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรักษาการก็เอาเพราะมันมีมากมายก่ายกองที่อำนาจทางสายตุลาการเขาเช็คบิลแน่แล้วไม่ได้ว่าเช็คบิลเพราะกลั่นแกล้งแต่คุณทำผิดเองเช่น Promissory Note หรือ PN สัญญาว่าจะจ่ายแล้วก็ไม่ได้จ่ายภาษีก็ไม่เสียเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโกงได้โกงทุกช็อต